สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้นำเชียร์กะสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของพี่ประกายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ตามกันใหม่ค่ะ พี่ประกายบอกว่างวดนี้กะ สิเข้าคือเก่าหั่นล่ะนำเชียร์ว่าซั่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คลิปนี้บ่มีเสียงนะคะ ติดงานค่ะท่านผู้ชมงานเพิ่นหลายค่ะ
เพิ่นกะ
เอาค่ะ
วิ่งบนกับเขาเนาะน้ำเชี่ยครับผม
ค่ะ แต่ว่ามันไปเข้าหลักร้อยค่ะ มันดูดบ่ได้เนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นกะล่อเลขวิ่งของพี่ประกายค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปรูดคันมันเข้าหลักร้อยแล้วก็หมดสิทธิ์เนาะค่ะท่านผู้ชมได้เฉพาะแต่วิ่งค่ะ
ครับ
โอ้ย77พะนะค่ะ ออก11ค่ะ น่าเสียดายเนาะ
ครับ
ค่ะข้างล่างเพิ่นก็ให้62มันออก36ค่ะ แต้มเดียวค่ะ
<laughs>
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาตามกันต่อค่ะ
ครับ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่ประกายเพิ่นก็ เฮ็ด สุดความสามารถล่ะค่ะท่านผู้ชมเซียนทุกท่านค่ะ
ครับผม
นำเชียร์ก็มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ก็ คิดว่าเลขเพิ่นแม่นพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะเฮาจังค่อยนำมาให้พี่น้องค่ะ
แมน
ค่ะต่างคนต่างกันเลียตนซึ่งกันและกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาพี่ประกาย วันที่ 12 ตุลาคม6ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ค่ะขอขอบพระคุณพี่ประกายที่มอบแนวทางให้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชียร์พารวยกับน้ำเชียร์ Channel แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อันตัวเลขเล่านี่พี่น้องเพิ่นก็ยังไปถามอยู่ในช่อง หลักเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ คือว่าจะมีอยู่ช่องเดียวนะครับพี่น้องที่นำเสนอเด็กเล่าก็คือนำเชียร์พารวยเท่านั้นครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่าไปถามเก่ามาเชียร์อย่ามาถามอัน
<laughs>
น้ำเชียร์เด้อค่ะ
ครับ
พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็เพิ่นตามเฮาเพิ่นสิปลูดเลยค่ะ นำเชียร์พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะช่องทางเดียวค่ะ เอางวดนี้พี่ประกายเพิ่นก็ให้มาคือ
ครับผมเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์เจอ่านให้ฟังได้ครับพี่น้องเตรียมสมุดปากกาครับผม
ค่ะ ค่ะ
วิ่งบนนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาวันที่12ตุลาคมครับผม วิ่งบน5กับ6เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
กะเพิ่นกะเน้นมากก็คือเป็นหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะ5กับ6นี่ครับผมก็คือแถบสิบ่ต้องกลับแล้วครับผม
ค่ะ
2ตัวบนก็จะมี57 59 50 66 69 60ครับผม ตัวเน้นของพี่ประกายก็คือ50กับ69ครับผม
ค่ะ
ส่วนหลักร้อยนะพี่น้องเนาะก็จะมี1กับ3เด้อครับผม ครับ3ตัวบนก็จะได้169 160 369 150ครับผม ตัวเน้นก็คือ169กับ150ครับผม
ค่ะ
ครับเลขล่างเพิ่นก็แถมมาเนาะครับผมเพิ่นก็เป็นเสี้ยนเลขบนมากกว่าเลขล่างได้ครับผมแต่ว่าเลขล่างนี่ก็ไม่ต้องกลับครับผม
ค่ะ
ก็จะมี81 82 83ครับผม91 92 93ตัวเน้นของพี่ประกายเลขล่างก็คือ81และ83ครับผม
ล่างไม่ต้องกลับค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่ประกายเพิ่นว่า เลขล่างนี่ วันนั้น จันทร์
ครับ
ค่ะวันจันทร์นี่ ชุดเต็มมัน63เด้อค่ะท่านผู้ชม คือเป็นเหตุเป็นชุดใหญ่แล้ววันนี้เฮามาตัดเอา
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือว่าคลิปนี้ก็จะเป็นชุดเต็มเลยนะเช่เนาะ
แม่นค่ะเพิ่นเอามาหมดเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ ให้เรียกเบิ่งเลยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ แล้วก็ เลขวิ่งลูดบน พี่น้องก็สิถามว่าเพิ่นเน้นตัวใดเงินเชียถามให้แล้วเพิ่นว่ามันเด่นทั้งสองตัวเลย5กับ6ค่ะ
ครับ
ตัดบ่ได้เน้นบ่ได้ค่ะ เน้นได้สองตัวเลย5กับ6เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นก็บอกว่าให้ลูดแต่บนเท่านั้น5กับ6เด่นแห้งมากค่ะแรงมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นก็ฝากความมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นเลขวิ่งมันก็รุดยากค่ะ
ครับ แม่นแม่นครับผม
ค่ะ พี่น้องก็พ่อได้น้ำเพิ่นอยู่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม จังได้กะ ถิ่มปลาบ่ได้เด้ค่ะเลขมีเขามีรุดเนาะ
ครับผม
<laughs> มาเบิ่งชุดจริงกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับนี่ละพี่น้องเนาะ สำหรับเลขเล่าพี่ประกายเด้อครับผมงวดวันที่12ตุลาคมครับตามมาให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผม ขวามือนี่ครับพี่น้องเนาะชุดใหม่ครับผมชุดวันที่12ตุลาคมครับแคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาครับผม เลขล่างนี่คือยังเห็นเนี่ยพี่น้องเนาะเพิ่นจะจับมาเป็นชุดเต็มเลยครับผม
ค่ะ
ล่างไม่ต้องกลับครับพี่น้อง
ล่างบ่ต้องกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาค่ะก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวน้ำเชี่ยก็สิตาม อาจารย์กระทุงแบนคือเก่าเด้อค่ะเซียนกระทุงแบนค่ะ
ครับ
เซียนกระทุงแบนช่วงนี้นี่ <laughs> หลุดดูนะคะท่านผู้ชม ค่ะหลุด2 งวดแล้วค่ะ เลขมีเขามีหลุด ตามแต่ที่เพิ่นให้มาบ่ค่อยหลุดนะ
แม่นครับผม
ค่ะก็คือจังเพิ่นเน้นให้ล่ะค่ะท่านผู้ชม4 9ตรงๆค่ะ
ครับ
มันสิเป็นลักษณะนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวกับเปาะแต่ว่าเลขเพิ่นว่ามันวนเข้าสามตัวอยู่ที่เลขอาจารย์กระทุงแบนค่ะ
ครับ
พี่น้องก็รออยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมว่ามันสิแตกยามใดพี่ประกายคือกันค่ะสามตัวค่ะ
ครับ
บ่แน่อาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ของมันบ่แน่นอนค่ะ
ครับ จัดสามตัวเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
สามตัวอาจารย์ตรงเตง มาเด้อโทรมาหาน้ำเชียเด้อค่ะ แต่ว่าคันน้ำเชียโทรไปผันบ่รับดิค่ะคันเพิ่นโทรมาจะค่อยรับค่ะ อันมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกจักรอบเนี่ยนะอาจารย์ตรงเตงค่ะ
ครับ
โทรมาเด้อค่ะอาจารย์ค่ะ น้ำเชียก็ถ่าอยู่กับพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากเบิ่งค่ะเสี้ยนทางส่อง
ครับผม แมน
บ่แม่นผู้ใดเด้อค่ะท่านผู้ชม กับผู้เก่าผู้ดังผู้เดิมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขลาวพัฒนาพี่ประกายเนาะงวดวันที่ 12 ตุลาคม65ก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะ วิ่งบน 6 กับ 5 5 กับ 6 เน้นทุกตัว
ครับ
ค่ะ เพิ่น งวดนี้เพิ่นเน้นให้หมดสุดตัวด้วยค่ะท่านผู้ชม
แมนหลักสิบได้อครับพี่น้อง
หลักสิบค่ะ
ครับ
เด่นหลายค่ะท่านผู้ชมพี่ประกายว่าตัดบ่ได้เลยสิเด่นตัวใดตัวหนึ่งก็บ่ได้ค่ะ เน้นลูดไปเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ ก็สิเข้าคือเก่า <laughs> พี่ประกายว่าค่ะ
ครับ
จังได๋ก็สิได้ปลาทูหลายเข่งอยู่นะคะท่านผู้ชม
<laughs>
ค่ะ เอาอวยพรให้พี่น้องก่อนค่ะ
ครับ
ให้ แตกสามตัวลาวพัฒนาเด้อค่ะ ของพี่ประกายค่ะ กับเซียนกระทุงแบนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ่ายคลิปแล้วค่ะขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ ไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยสุขุสุขคนฮอดหม่องฮอดทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีลาวพัฒนา2ทุ่มครึ่งงวดวันที่ 12 ตุลาคม65สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ